ณโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว มอบประกาศเกียรติคุณผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช พร้อมมอบถุงของขวัญพระราชทานให้กับผู้ป่วย และให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน และที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งหนองกระเพาะอนุสรณ์อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว ได้เยี่ยมชมโครงการกล้วยรักโลก นำวัสดุที่เหลือใช้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม โดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว คณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสระแก้ว แพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลให้การต้อนรับ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานมูลนิธิรัฐบุรุษ เปิดงาน วันสถาปนาศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตร มูลนิธิรัฐบุรุษ ครบรอบปีที่ สิบสาม ณ ศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตร มูลนิธิรัฐบุรุษ บ้านซับใหญ่ ตำบลโนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว มอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณให้กับผู้สนับสนุนทางวิชาการ สกร มรป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบรางวัลให้กับเกษตรกรผู้ที่มีผลงานรับผิดชอบแปลงยางพารา ผ่านการประเมินมาตรฐาน จี เอ พี เยี่ยมชมนิทรรศการ และนั่งรถราง เดินทางเยี่ยมชมกิจกรรม ภายในศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตร มูลนิธิรัฐบุรุษ โดยมีพลเอกธงชัยสารสุข ผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตร มูลนิธิรัฐบุรุษ ผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ให้การต้อนรับ ที่วัดหนองกระเพาะ ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายภัตตาหารเพลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แด่พระสงฆ์ สามเณร และกรรมการกำกับห้องสอบ ในการสอบบาลีสนามหลวง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งหลัง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดสระแก้ว ต้อนรับนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประธานประชุมขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ณ ห้องประชุมวิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับสถานศึกษา ยกระดับและพัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งจังหวัดสระแก้วได้ขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับสถานศึกษา มีวิทยากรมาให้ความรู้จากหลายภาคส่วน ณ โรงเรียนบ้านรัตนะ อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีมอบอาคารโรงอาหาร ติดตั้งวัสดุอุปกรณ์ และสนับสนุนองค์ความรู้ สื่อการเรียนรู้ด้านอาหารและโภชนาการ ตามโครงการ อายิโนโมโตะ โภชนาการเพื่อเด็กไทย ก้าวไกลสร้างชาติ ภายใต้ความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับมูลนิธิอายิโนโมโตะในการสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างโรงอาหารให้กับโรงเรียนบ้านรัตนะอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วโดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมพิธีดังกล่าวณหอประชุมปางสีดาศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายกองเอกปริญญาโพธิสัตว์ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสระแก้วประธานในพิธีเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่ได้อุทิศตนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะและเป็นกำลังสำคัญของกระทรวงมหาดไทยมีการประกอบพิธีสงฆ์พิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพมอบเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดีให้แก่เจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนมอบทุนมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์และมอบสิ่งของบำรุงขวัญมอบทุนการศึกษาโดยชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระแก้วณโรงเรียนบ้านเนินสายฝนหมู่ที่ สิบสาม ตำบลพระเพลิง อำเภอเขาฉกรรจ์ได้จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เพื่อให้เกษตรกรที่มีปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ห่างไกลสามารถเข้าถึงการบริการทางวิชาการและได้รับการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรอย่างครบวงจรในคราวเดียวโดยการถ่ายทอดเทคโนโลยีและฝึกอบรมความรู้ด้านการเกษตรเพิ่มเติมควบคู่กันไปด้วยโดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเปิดโครงการ นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานเปิดกิจกรรมปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์และโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ณโรงเรียนบ้านเนินสายฝนหมู่ที่ สิบสาม ตำบลพระเพลิงอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วมอบทุนการศึกษามอบเงินสงเคราะห์เด็กครอบครัวยากจนและมอบถุงทานน้ำใจเหล่ากาชาดพร้อมทั้งรับฟังความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชี้แจงแนวทางการแก้ไขและแนวทางขั้นตอนในการดำเนินงานแจ้งข้อมูลข่าวสารการดำเนินงานของภาครัฐที่กำลังดำเนินการในพื้นที่เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนโดยมีหน่วยงานที่รับผิดชอบเป็นผู้ชี้แจงข้อสงสัยให้กับประชาชนโดยตรง ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้วได้มีการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุตามแนวทางการขับเคลื่อนกลไกการส่งต่อระดับชาติหรือ เอ็น อาร์ เอ็ม โดยมีนายภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองพลตำรวจตรีณัฐพงษ์สัตยานุรักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วผู้บังคับการสถานีตำรวจทุกสถานีเข้าร่วมสังเกตการณ์สำหรับแนวทางการขับเคลื่อนกลไกการส่งต่อระดับชาติหรือ เอ็น อาร์ เอ็ม เพื่อช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายตามหลักสากลตั้งแต่กระบวนการรับแจ้งการคัดกรองการคัดแยกและการคุ้มครองเป็นข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้คณะทำงานดำเนินการขับเคลื่อน เอ็น อาร์ เอ็ม ใน สิบ จังหวัดนำร่อง ที่บริเวณหน้าเทศบาลอรัญญประเทศอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว นายภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานเปิดโครงการยกระดับเมืองพลิกโฉมการท่องเที่ยวสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์จังหวัดสระแก้วผ่านมิติศิลปะสตรีทอาร์ตเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตอบสนองการท่องเที่ยวแนวใหม่โดยการนำประวัติศาสตร์อัตลักษณ์เอกลักษณ์วัฒนธรรมศาสนาอาหารมาเป็นสื่อในการนำเสนอการท่องเที่ยวผ่านงานศิลปะอย่างสร้างสรรค์สร้างกระแสให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเมืองอรัญญประเทศและจังหวัดสระแก้ว